อันลึกซึ้งสุขุมคัมภีรภาพ ยากมากที่จะตีความหมาย แต่ข้อเท็จจริงนั้นน่ะ ท่านสอนง่ายที่สุดแล้วแต่เราตีความยาก เราไม่อยากสนใจหญ้าปากคอกที่มันง่ายพาไปสนใจที่ไม่ได้ที่ไม่ควรจะได้ อาตมาพูดมานานแล้วที่ได้ไม่เอาไปเอาที่ไม่ได้ จริงไม่ชอบไปชอบที่ไม่จริงทุกสิ่งก็หลอกลวงชีวิตถูกใจเสมอ ความถูกต้องไม่อยากได้ชอบถ้าเอาตามถูกใจ ตามอารมณ์ตามใจเราตลอดเลยการไหนเลยแล้วท่านจะดีตรงไหนจะได้ตรงไหนล่ะ มันจะขาดทุนอย่างย่อยยับ มันจะเสียเวลาไปที่รวดเร็วเช่นนี้เนี่ย เพราะเหตุใด ตอบทันทีว่าชีวิตเราหมดค่า ไม่มีค่าแล้วเวลาจึงไม่มีประโยชน์มันจึงวิ่ง